ต่อไปก็จะเป็นเรื่อง หน้าตาของลิปิด โดยที่ใช้พื้นสีเหลืองจะได้เห็นว่า รูป ขอบของรูปมันอยู่ตรงไหน โดยที่ลิปิดเนี่ยจะมี สาม กลุ่มก็คือลิปิดอย่างง่าย ลิปิดเชิงซ้อน แล้วก็กลุ่มอนุพันธ์ เราก็จะเริ่มจากลิปิดอย่างง่ายก่อนก็คือเริ่มที่ไตรกลีเซอไรด์มันก็คือตัวนี้ ไตรกลีเซอไรด์ก็จะตามชื่อก็คือมีกลีเซอรอล แล้วก็ กรดไขมัน สาม อัน ทีนี้พูดถึงกรดไขมันก็คือ เป็นไฮโดรคาร์บอน แล้วก็ตรงปลายเป็น ซี โอ โอ เอช แล้วถ้ามันเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดก็จะเรียกว่ากรดไขมันอิ่มตัว หรือว่า saturated fatty acid เอส เอฟ เอ แต่ถ้ามันมีพันธะคู่ก็จะเรียกว่าไม่อิ่มตัวก็คือ unsaturated fatty acid ยู เอฟ เอ ก็จะแบ่งเป็นโมโนกับโพลี ก็คือเติมตัว M กับตัว P เข้าไป โมโนก็คือมีพันธะคู่ตำแหน่งเดียว โพลีก็คือมีพันธะคู่มากกว่าหนึ่งตำแหน่ง โดยที่เราก็จะใช้ คำเรียกโอเมก้าเรียกกรดไขมันไม่อิ่มตัวได้ โดยที่เราจะนับ จากปลายสายไปถึง พันธะคู่ อย่างอันนี้ก็จะเห็นว่า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็เจอพันธะคู่ ก็เลยจะเรียกอันนี้ว่าโอเมก้าเก้า ส่วนอันนี้ ต่อให้มันมีพันธะคู่หลายตำแหน่ง เราเอานับไปถึงตำแหน่งที่อยู่ใกล้ที่สุดก็พอ ก็จะเห็นว่าอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็เจอแล้วพันธะคู่ ก็เลยเรียกว่าโอเมก้าหก ส่วนลิปิดอย่างง่ายอีกอันหนึ่งก็คือแว็กซ์ ก็คืออันนี้ แว็กซ์ก็จะเกิดจากกรดไขมันก็คือมี ซี โอ โอ เอช กับแอลกอฮอล์มาสร้างพันธะเอสเตอร์กัน โดยที่มันจะเป็นไฮโดรคาร์บอนที่ยาวมากๆ ทีนี้ถ้าเราเอาไตรกลีเซอไรด์ มาทำปฏิกิริยากับเบส ก็คือจะเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่า saponification ก็คือทำสบู่ มันก็จะ ดึงกรดไขมันออกมาจากกลีเซอรอลแล้วก็ ทำให้เป็นเกลือก็คือเอา H ออกแล้วก็เอา ประจุบวกมาใส่ในที่นี้ทำกับ เอ็น เอ โอ เอช ก็เลยเอา Na มาใส่เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นสบู่เนี่ยหน้าตา ทั่วไปก็คือเป็นแบบนี้เป็นกรดไขมัน แล้วปลายมันที่เคยเป็น ซี โอ โอ เอช ก็จะกลายเป็น ซี โอ โอ ลบ แล้วก็จะมี ประจุบวกมาอยู่ด้วย โดยที่ประจุบวกเนี้ยก็จะเป็น โพแทสเซียมกับโซเดียม แล้วหลักการทำงานก็คือ ไอ้ด้านที่มีประจุ ประจุ O ลบแล้วก็ สมมติเป็นโซเดียมก็คือเป็นโซเดียมบวกเนี่ยก็คือเป็นด้านที่มี ขั้ว เพราะฉะนั้นด้านที่มีขั้วก็จะ หันหน้าเข้าหาน้ำเพราะว่าน้ำมีขั้ว ส่วนด้านที่เป็น ไฮโดรคาร์บอนเนี่ยก็คือสมมติเป็นกรดไขมันมันก็จะยาวๆไปใช่ไหม ก็จะเป็นด้านที่ไม่มีขั้วก็จะหันด้านไม่มีขั้วเข้าหาสิ่งสกปรกที่เป็นแบบ ไขมันอะไรพวกนี้ แล้วก็ล้อมสิ่งสกปรกนั้นไว้เป็นอย่างนี้เป็นกลมๆเป็นทรงกลมเรียกว่าไมเซล เพราะฉะนั้นน้ำก็จะ เอาไมเซลที่ล้อมสิ่งสกปรก ไว้ออกไปได้ก็คือชะล้างออกไปได้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดไอตัว ประจุบวกที่มาอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่ โพแทสเซียมกับโซเดียมเนี่ยมันเป็นแคลเซียมหรือแมกนีเซียมเนี่ย ซึ่งจะเจอในน้ำกระด้าง มันจะเกิดตัวนี้ ซึ่งมันจะทำงานเป็นสบู่ไม่ได้แล้วมันจะกลายเป็นไคลสบู่แทนก็คือ ใช้ชำระล้างไม่ได้ เขาก็เลยเกิดนวัตกรรมที่เรียกว่าสารซักฟอก ก็คือ detergent ขึ้นมา ก็จะเป็นพวกนี้ กับอันนี้ โดยที่ ถ้าอันที่มันมีสายไฮโดรคาร์บอนยาวๆเนี่ย ถ้ามันเป็นกิ่งแบบเนี้ย จุลินทรีย์จะย่อยไม่ได้แล้วมันก็จะ สะสมอยู่ในธรรมชาติในสิ่งแวดล้อม แต่ถ้ามันเป็นสายยาวๆไม่มีกิ่งแบบเนี้ยจุลินทรีย์จะย่อยได้ตามธรรมชาติ เราก็จะมาถึงลิปิดเชิงซ้อน โดยที่อันแรกก็คือฟอสโฟลิปิดก็จะมาที่หัวข้อนี้ แล้วก็รูปนี้ หน้าตาฟอสโฟลิปิดโดยรวมเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือ มีกลีเซอรอลแล้วก็กรดไขมันสองอันแล้วอันอีกอันหนึ่งก็คือเป็น หมู่ฟอสเฟต โดยที่ฟอสโฟลิปิดเนี่ยคือเป็นหัวข้อใหญ่ แล้วหัวข้อย่อยก็คือ ถ้าเป็นเลซิตินเนี่ย ก็คือเอาก้อนหมู่คอลีน โคลีน มาเชื่อมกับตรงนี้ หมู่ฟอสเฟต ถ้าเป็นเซฟาลินก็คือเอาหมู่ ก้อนนี้มาเชื่อมกับ หมู่ฟอสเฟต แล้วถ้าเป็นฟอสฟาติดิลเซอรีน เอออันนี้สีส้ม ก็จะเอา หมู่นี้มาต่อกับหมู่ฟอสเฟต ส่วนพลาสมาโลเจนก็คือรูปนี้ ก็จะหน้าตาต่างไปนิดนึงก็คือจะมีตัวหนึ่งที่เป็น พันธะคู่ แล้วก็มีกรดไขมันอันหนึ่ง แล้วก็มีหมู่ฟอสเฟตกับไอก้อนนี้ ส่วนอันสุดท้ายก็คือ ฟอสโฟสฟิงโกซีน จะเป็นรูปนี้ ก็จะต่างไปอีกนิดนึงก็คือ สาม ตำแหน่งนี้ก็คือเหมือนเป็นกลีเซอรอล แต่ว่ากลีเซอรอลมี ไฮโดรคาร์บอนที่ยาวออกไปอีก ก็คือถ้าเป็นกลีเซอรอลมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็มีไฮโดรคาร์บอนออกไปอีก โดยที่ตัวแรกก็คือเป็น โอ เอช แล้วก็ตัวนี้เป็น อะมิโน และตรงนี้ก็เป็น โอ เอช ถ้าเป็นแบบนี้จะเรียกว่าฟอสโฟสฟิงโกซีน แล้วถ้าฟอสโฟสฟิงโกซีน มี R ตัวนี้เป็น พันธะคู่ แล้วก็ โอ เอช ตัวนี้ก็คือ โอ เอช ตัวนี้ ส่วน เอ็น เอช สอง ตัวนี้ไปสร้างพันธะกับ กรดไขมัน ส่วน โอ เอช ตัวสุดท้ายเป็นหมู่ฟอสเฟต แล้วก็เชื่อมอยู่กับหมู่ อันนี้เรียกหมู่ โคลีน แล้วก็จะเรียกสิ่งนี้ว่าสฟิงโกไมอีลิน ก็คือสฟิงโกไมอีลิน เป็น ส่วนหนึ่งของฟอสโฟสฟิงโกซีน ตัวต่อไปก็คือไกลโคลิปิด ก็คือตัวนี้ ซึ่งมีหน้าตาประมาณนี้ โดยที่จุดที่สังเกตง่ายเนี่ยก็คือ มันจะต่อกับโมโนแซคคาไรด์ ก็คือกลูโคสหรือกาแลคโตสเนี่ย เพราะฉะนั้นมันจะเห็นเลยว่ามันมี วงวงหกเหลี่ยมของโมโนแซคคาไรด์ติดอยู่ อีกตัวหนึ่งก็คือไลโปโปรตีน ที่เราต้องสนใจก็คือมีแค่เรื่องไขมันเลวกับไขมันดี เราก็จะมาถึงกลุ่มอนุพันธ์ แล้วก็จะเริ่มที่พอสตาแกลนดิน ก็คือตัวนี้ หน้าตาแบบนี้เลย มีวงแล้วก็มีสองขา โดยยาที่ เป็นกลุ่มพอสตาแกลนดินที่เราเรียนกันก็คือตัวนี้ ตัวทางขวาของมัน ก็คือไมโซ พอส ทอล กลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มสเตียรอยด์ ก็คือรูปนี้ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลย สาม วงหกเหลี่ยม แล้วก็หนึ่งวงห้าเหลี่ยม โดยที่ไอหมู่ R ตรงนี้เนี่ยก็คือจุดที่ จะกำหนดว่าสเตียรอยด์อันนั้นจะทำ หน้าที่อะไร ส่วนไอ้พวกนี้ ก็คือฮอร์โมนที่เป็นสเตียรอยด์ กลุ่มต่อไปก็คือคอเลสเตอรอล ก็คือรูปนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ คล้ายๆสเตียรอยด์ แต่ว่ามีพันธะคู่ตรงนี้ แล้วก็มี กิ่งออกไปยาวๆ กลุ่มต่อไปก็คือพวกวิตามิน ก็คือพวกนี้ทั้งหมดเลยในหน้านี้ ก็จะมีวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E วิตามิน K ก็คือ A D E K นั่นแหละ โดยที่หน้าตาเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันอยู่ แต่ว่าในในวิตามินเดียวกันก็จะหน้าตาคล้ายๆกัน เช่นวิตามิน A หน้าตาแบบนี้ วิตามิน D หน้าตาแบบนี้ E แบบนี้ K แบบนี้ พวกนี้เนี่ยเราไม่ต้องจำเป๊ะๆ เราแค่มองคร่าวๆให้ออกว่าตัวนี้คืออะไร ตัวสุดท้ายก็คือเทอร์พีน ซึ่งเกิดจากหน่วยย่อยที่เรียกว่าไอโซพรีนมาต่อกันแบบหัวต่อหาง หน่วยย่อยไอโซพรีนนี้ก็คือหน้าตาเหมือนตัว Y มีหางอย่างนี้แหละ ซึ่งถ้ามันต่อสองต่อกันสองตัวมันก็จะเป็นแบบรูปนี้ หรือถ้ามันต่อกันหลายตัวก็จะเป็นแบบรูปนี้ แล้วเทอร์พีนอยด์ก็คือเทอร์พีนหลายตัวต่อกัน แล้วก็มีออกซิเจนอะตอมด้วย ข้อต่อไปเขาบอกว่ามี mixed triglyceride ประกอบด้วยกลีเซอรอลแล้วก็ fatty acid เอ บี ซี ก็คือโจทย์ก็ให้ fatty acid เอ บี ซี มา ซึ่ง mixed triglyceride ก็คือไตรกลีเซอไรด์ที่กรดไขมันทั้งสามตัวไม่ใช่ตัวเดียวกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราเขียนตอบข้อหนึ่งก่อนเลยก็คือสูตรโครงสร้าง เราก็เอากลีเซอรอลมาวางก็จะเป็น O รอไว้ก่อน แล้วก็อย่างนี้ ทีนี้เขาบอกว่ากรดไขมัน เอ บี ซี ตามลำดับบนลงล่าง เพราะฉะนั้นบนสุดก็คือ A เราก็เอาด้านที่เป็น ซี โอ โอ เอช ของ A มาเสียบ แล้วไอหางที่เหลือก็จะกลับด้านมาอยู่ฝั่งนี้แทน แล้วเราก็เขียนเลยงั้นอันลบลูกศรก่อนนี่จะเป็น C double bond O แล้วก็ทีนี้หางของมันจากขวาไปซ้ายก็จะเป็น ซี เอช สอง สิบหก แล้วก็ ซี เอช สาม ตัวต่อมาก็คือ B แล้วก็ฝั่งนี้มาเสียบเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเป็น แล้วก็ ซี เอช สอง เจ็ด อันนี้คือจุดนี้ แล้วเราก็ตัวต่อไปก็คือ ซี เอช พันธคู่ ซี เอช แล้วก็ ซี เอช สอง เจ็ด อีกทีหนึ่ง ซี เอช สอง อัน ซี เอช สอง เจ็ด ตัวนี้คืออันนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็น ซี เอช สาม แล้วตัวสุดท้ายตัว C ก็ทำเหมือนเดิม จะเป็น ซี เอช สอง หก ต่ออยู่กับ อ่าทีนี้เราต้องเขียนเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น ซี เอช สอง ซี เอช double bond ซี เอช แล้วทั้งหมดให้สอง แล้วก็ ซี เอช สอง สี่ แล้วก็ปิดด้วย ซี เอช สาม เราก็จะได้คำตอบของข้อหนึ่ง ส่วนข้อสองเขาบอกให้อ่านชื่อ ก็คือวิธีอ่านชื่อไตรกลีเซอไรด์ก็คือเราจะให้บนลงล่างเป็นอัลฟาเบต้าแกมมาหรือว่าจะใช้เป็นเลขก็คือหนึ่ง สอง สามก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านในรูปตัวสีแดงนี้ได้ว่าอัลฟาแล้วตัวแรกของเราก็คือตัว A นี้ ตัว A ชื่อว่า octa decanoic acid แต่ว่าอันนี้มันเป็นการอ่านชื่อโดยที่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่สาม เพราะฉะนั้นเราจะลงท้ายด้วย O แล้วก็เติม O ไปอีกตัวหนึ่ง แล้วเราก็ขีด แล้วก็ไปตัวต่อไปก็คือเบต้า เบต้าคือตัว B ก็จะชื่อว่า oleic acid ก็จะเป็น oleic acid แต่ว่ามันยังไม่ใช่ตัวสุดท้าย ไม่ใช่ตัวที่สาม แล้วก็จะเติม O ไป มันก็จะเป็น oleo แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือแกมมา ซึ่งซึ่งชื่อว่า linoleic แล้วก็เขียน linoleic acid แต่ว่านี้เป็นตัวสุดท้ายแล้ว เราจะเปลี่ยน ic เป็น in ก็เติม in ไป ก็จะได้ชื่อของตัวสีแดงนี้ โดยที่เราจะเปลี่ยนอัลฟาเป็นหนึ่งก็ได้ แล้วก็อันนี้เป็นสองเป็นสามก็ได้เหมือนกัน ส่วนอันนี้เพิ่มให้ก็คือ ถ้ามันซ้ำกันสมมุติว่าตำแหน่งแรกเนี่ยเป็น oleic acid ตำแหน่งที่สองก็เป็น oleic acid แล้วตำแหน่งที่สามเป็น linoleic acid เราก็จะอ่านว่าอัลฟาอ่านเขียนเขียนอัลฟาเบต้าทีนี้ oleic มันมีสองตัวแล้วก็ใส่ di oleic acid แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวสุดไม่ใช่ตัวสุดท้าย ไม่ใช่ตัวที่สามแล้วก็จะใส่ O ก็เป็น dioleo แล้วก็ตัวตัวสุดท้ายก็คือตามปกติ ตัวสุดท้ายลง in ก็คือลง in อันนี้คือสมมุติขึ้นมาแต่ว่าไม่ใช่ข้อนี้เพราะฉะนั้นลบ ส่วนข้อ สาม เขาถาม saponification number ก็คือเขาให้นิยามมาด้วย เราไม่ต้องจำ ก็คือมีค่าเท่ากับมิลลิกรัมของ เค โอ เอช หรือ เอ็น เอ โอ เอช ที่ทำพอดีกับ หนึ่ง กรัมไตรกลีเซอไรด์ แต่ว่าข้อมูลในโจทย์เนี่ยเขาไม่ได้ให้มาตรงๆ ก็คือเขาบอกว่าเขาเอาไตรกลีเซอไรด์เนี่ยไปต้มกับ เค โอ เอช แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นแปลว่าเรามี เค โอ เอช มากเกินพอ อันนี้คือ เค โอ เอช ของเราที่ที่มากเกินพอ แล้วมันสมมุติว่าเราใช้ส่วนนี้ไป อันนี้ใช้ใช้ทำกับไตรกลีเซอไรด์ไป มันก็จะเหลือส่วนนี้ ส่วนข้างบน แล้วเขาเอาส่วนนี้ไปไตเตรตกับ เอช ซี แอล แล้วเขาก็จะได้มาว่าไอ้ส่วนนี้เนี่ยเหลือกี่โมล เพราะฉะนั้นเรามีโมลเริ่มต้น แล้วก็โมลที่เหลือ แล้วก็จะหาได้ว่าเราใช้ไปกี่โมล เราก็จะเขียนได้ว่ามี เค โอ เอช เท่ากับ นี่ใช้ ซี วี ส่วนพันเลยก็ได้ ก็คือ อ่า หนึ่งโมลาร์ แล้วก็ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง โมล อันนี้คือมี แล้วมันเหลือเท่าไหร่ที่ไม่ได้ทำปฏิกิริยา ก็คือเหลือ เค โอ เอช ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับโมลของ เอช ซี แอล เพราะว่าเอา เอช ซี แอล มาไตเตรตส่วนที่เหลือ ก็จะมีค่าเท่ากับ อันนี้ หนึ่ง โมลาร์ สี่สิบ มิลลิลิตร ก็จะเป็น หนึ่ง คูณ สี่สิบ หาร พัน ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ โมล เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่าเราใช้ เค โอ เอช ไปก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ที่มีแล้วมันเหลือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วก็จะได้ว่าแสดงว่าเราใช้ไป ศูนย์จุดศูนย์หก โมล ใช้ไปก็คือเอาไปทำปฏิกิริยากับไตรกลีเซอไรด์ ทีนี้เราก็เปลี่ยนโมลเป็นกรัม ก็คือเราก็ใช้ เค โอ เอช อะไรนะ ศูนย์จุดศูนย์หก โมล แล้วเราเปลี่ยน แล้วเราเปลี่ยนเป็นกรัม ก็คือเรามีมวลโมเลกุลเขาให้มาด้วยก็คือ ห้าสิบหก กรัมต่อโมล เราก็จะได้ว่าใช้ไป สามจุดสามหก กรัม ซึ่งตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นมิลลิกรัมเลยก็ได้ ก็จะมีค่าเท่ากับคูณพันเข้าไปก็จะเป็น สามสามหกศูนย์ มิลลิกรัม ซึ่ง สามสามหกศูนย์ นี้ก็คือต่อไตรกลีเซอไรด์ สิบเจ็ดจุดห้าหก กรัม ที่เขาบอกในโจทย์ก็คือนี่ว่ามันมี sample มีสารตัวอย่างอยู่ สิบเจ็ดจุดห้าหก เพราะฉะนั้นเราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ว่าถ้าไตรกลีเซอไรด์อันนี้ผมเขียนไตรสั้นๆ สิบเจ็ดจุดห้าหก กรัม จะใช้ เค โอ เอช สามสามหกศูนย์ มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นถ้าไตร หนึ่ง กรัม เพราะว่าตามนิยามแล้ว saponification number คิดที่ หนึ่ง กรัมไตรกลีเซอไรด์ เพราะฉะนั้นตามนิยาม หนึ่ง กรัม แล้วก็จะได้ว่าก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็คือเอา หนึ่ง คูณ สามสามหกศูนย์ หาร สิบเจ็ดจุดห้าหก ก็จะได้ หนึ่งเก้าหนึ่งจุดสาม มิลลิกรัม ก็จะเป็นคำตอบก็คือตัวตัวนี้แหละก็คือ saponification number ต่อไปข้อที่สี่เขาถามว่าถ้านำไตรกลีเซอไรด์สีแดงของเราเนี่ยไปทำ hydrogenation กับไฮโดรเจน ให้เขียนผลิตภัณฑ์ออกมา เพราะฉะนั้นผมจะก๊อปตัวนี้ไป แล้วก็อีกหน้าหนึ่ง โดยที่ hydrogenation เนี่ยก็คือการเติมไฮโดรเจนเข้าไปที่พันธะคู่ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำที่พันธะคู่ ก็จะเห็นว่าตรงนี้มีพันธะคู่ เราก็จะเปลี่ยนมันเป็นพันธะเดี่ยว แล้วก็ใส่ไฮโดรเจนเข้าไป เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย H มันเคยห้อยหนึ่ง มันก็จะกลายเป็นห้อยสอง อันนี้ก็ห้อยสองเหมือนกัน ก็คือเติมทั้งซ้ายทั้งขวา เช่นเดียวกันกับตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยก็คือพันธะคู่ก็กลายเป็นพันธะเดี่ยว แล้วก็ H ที่เคยห้อยหนึ่งก็เป็นห้อยสอง อันนี้ก็ห้อยสองด้วย แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยเราเขียนเป็นสูตรโครงสร้างแบบย่อ เพราะฉะนั้นยังไงตรงเนี้ยมันมีคูณสองอยู่แล้วอยู่ที่วงเล็บ ก็แปลว่าไอ้ตัวล่างสุดเนี่ยมันมีพันธะคู่สองตำแหน่ง แต่ว่าเราย่อให้มันเป็นห้อยสองแบบนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเราใส่แค่ตรงนี้ก็สื่อความหมายได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราเขียนเป็นสูตรโครงสร้างแบบเส้นและมุม เราก็จะเห็นพันธะคู่สองตำแหน่งเลย เราก็ต้องใส่เติมไฮโดรเจนเข้าไปทั้งสองตำแหน่ง ทีนี้ข้อห้าเขาก็บอกให้อ่านชื่อไอ้ตัวนี้อีกครั้ง โดยที่อ่าเราก็ใช้เป็นอัลฟาเบต้าแกมมาแล้วกัน หรือว่าหนึ่ง สอง สามก็ได้แล้วแต่นั้นอัลฟาตัวนี้คือตัวนี้มันไม่เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นมันคือชื่อนี้แหละ มันก็คือ ออกตาเดคา โน อีก acid แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวสุดท้ายมันก็จะเติม O เข้าไป ทีนี้ก็เป็นตัวเบต้า ซึ่งเขาเขาจะต้องกำหนดมาว่า กรดอะมิโน ไม่ใช่กรดไขมันที่เป็นโครงสร้างแบบนี้ชื่ออะไร สมมติว่ากรดตัวนี้ชื่อ B แล้วก็ใส่เป็นชื่อ B แล้วก็อย่าลืมลงลง O ด้วย แล้วแกมมาก็คือเหมือนกันว่าเขาก็ต้องกำหนดมาว่ากรดไขมันตัวนี้ชื่ออะไร สมมติว่าชื่อ C เราก็จะใส่เป็น C ซึ่งมันเป็นตัวสุดท้ายก็ต้องลง in ก็คือลง in ก็จะได้ชื่อใหม่หลังจากเติมไฮโดรเจนไปแล้ว นี่ขออนุญาตลบก่อน ทีนี้ข้อ หก เขาบอกว่านำไตรกลีเซอไรด์นี้หมายถึงไอตัวเริ่มต้นตอนแรกของเราเนี่ยมาทำปฏิกิริยากับไอโอดีน ซึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้เราวางก่อนทำปฏิกิริยากับไอโอดีนก็คือเป็นการเติมไอโอดีนเหมือนกับการเติมไฮโดรเจนเลยเติมที่พันธะคู่เพราะฉะนั้นตัวนี้มันไม่มีพันธะคู่ก็เติมไม่ได้ตัวนี้มีพันธะคู่เราก็จะเอาพันธะคู่ออกไปแล้วก็เติมไอโอดีนตัวล่างสุดก็มีพันธะคู่แล้วก็เอาพันธะคู่ออกไปแล้วก็เติมไอโอดีนแค่นี้ก็จะได้สูตรโครงสร้างของผลิตภัณฑ์ข้อหกแล้วที่เขาถาม ทีนี้ข้อเจ็ดเขาถาม iodine number แล้วเขาก็มีนิยามให้ด้วยเราไม่ต้องจำก็คือ iodine number คือจำนวนกรัมของไอโอดีนที่ทำปฏิกิริยากับหนึ่งร้อยกรัมไขมันหรือว่าน้ำมัน ก็คือไตรกลีเซอไรด์ก้อนนี้แหละ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าไตรกลีเซอไรด์ของเราหนึ่งโมลเนี่ยใช้ไอโอดีนกี่โมล ก็จะเห็นว่าไอตัวตัวกรดไขมันอันแรกเนี่ยไม่มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็คือศูนย์ส่วนตัวที่สองเนี่ยก็คือใช้หนึ่งชุดก็คือหนึ่งคู่ก็จะเป็นหนึ่งโมล ไอ สอง แบบนี้ ส่วนไอตัวสุดท้ายเนี่ยตัวล่างสุดเนี่ยมันห้อยสองอยู่ เพราะฉะนั้นความจริงแล้วมันเติมเข้าไปสองชุด เพราะฉะนั้นความจริงแล้วมันจะเป็นแบบนี้ก็คือเราเติม ไอ สอง เข้าไปสองครั้งมันก็จะกลายเป็นสองโมล ไอ สอง เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สามโมล ไอ สอง ต่อต่อหนึ่งโมลไตรกลีเซอไรด์ ผมเจอจุดผิดแล้วขอโทษครับทุกคนก็คือกลีเซอรอลมันต้องเป็น ซี เอช สอง ซี เอช แล้วก็ ซี เอช สอง ไม่งั้นคาร์บอนมันก็จะแขนเกิน ซึ่งมันผิดมาตั้งแต่แรกเลย ขอโทษครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราคิดต่อก็คือเราได้สามโมลต่อหนึ่งโมลตรงนี้แล้ว แล้วก็เอาไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์ เพราะฉะนั้น หนึ่งโมลไตรกลีเซอไรด์ จะใช้ ไอ สอง สามโมล ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็นกรัม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือ มวลโมเลกุลของไตรกลีเซอไรด์ จะเปลี่ยนเป็นสามโมลของ ไอ สอง ก็คือสาม หนึ่ง ไอ สอง ก็ให้มาว่าสองห้าสี่ กรัม ไอ สอง อ่ะมาเขียน ไอ สอง แล้วกัน ตรงนี้เนี่ยต้องเป็นมวลโมเลกุลของไตรกลีเซอไรด์ ไม่ใช่ มวล sample เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาคิด มวลโมเลกุลของ ทั้งหมดนี่แหละ ทั้งสีแดงเนี่ย โดยที่ ก็คือเรานั่งนับคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดเรามีข้อมูลอย่างที่นี้ในที่นี้ผมมีข้อมูลว่า ตัวนี้หนักสองแปดสี่มวลโมเลกุลนะนะ นี่สองแปดสองแล้วก็สองแปดศูนย์ ฉะนั้นเรากลับไปคิดอ่าเราก็ต้องคิดที่ตัวเริ่มต้นตัวแรกเลยเพราะฉะนั้นเรากลับไปหน้านี้ก่อน งั้นเราเขียนอีกรอบตัวนี้สองแปดสี่ สองแปดสองแล้วก็สองแปดศูนย์ ก็แปลว่า ทั้งก้อนนี้ หนักสองแปดสาม เพราะว่าเราเอา ไฮโดรเจนออกไปตัวหนึ่ง แล้วก้อนนี้ ก็คือหนักสองแปดหนึ่งเพราะว่าเราเอาไฮโดรเจนออกไปตัวหนึ่ง แล้วก้อนนี้ก็คือหนัก สองเจ็ดเก้า ส่วนก้อนนี้ก็คือ เสี้ยวหนึ่งของกลีเซอรอลเนี่ยหนักสี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาทั้งหมดมารวมกัน เราก็จะได้ว่าไตรกลีเซอไรด์ของเรา ตอนไอตัวเริ่มต้นเลยเนี่ยตัวสมบูรณ์ของมันเนี่ยก็คือมวลโมเลกุลเท่ากับแปดแปดสี่ อย่างตรงนี้ผมลบไอ้พวกนี้ไปก่อน โอเค แล้วเราก็จะมาแทนตรงนี้ ก็คือหนึ่งโมลไตรกลีเซอไรด์เนี่ยหนัก สองไม่ใช่ขอโทษหนักแปดแปดสี่กรัม เพราะฉะนั้นตามนิยามเขาบอกว่า iodine number คิดที่ ร้อย กรัม แล้วก็เทียบเป็น ร้อย กรัม ของไตรกลีเซอไรด์ก็จะใช้ไอโอดีนทั้งหมด แปดสิบหกจุดสอง กรัม อันนี้ก็คือคำตอบ อันนี้ก็คือ iodine number และเขาบอกว่าถ้าหา iodine number ไม่ได้ให้อธิบาย ก็คือไอโอดีนเนี่ยไปเติมที่พันธะคู่ เพราะฉะนั้นถ้าจะหาได้ ถ้าจะหา iodine number ได้ ก็คือต้องเป็นกรดไขมันที่มีพันธะคู่